สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Camper and the Wolf นะครับมาอยู่กับ ทุ่งกว้างข้างหลังนี้ วันนี้เรามางานฟาร์มโชคชัย Cold Night Run นะครับเป็นการวิ่ง กลางคืนนะครับเป็น Night Trail ที่น่าสนใจเหมือนกันทำไมวันนี้เรา Camper and the Wolf ถึงมางานนี้ เพราะว่างานนี้มี campsite ด้วยผู้ที่เข้ามาร่วมงานมาวิ่งเนี่ยก็สามารถจะกางเต็นท์อยู่กับ พื้นที่ในฟาร์มนี้ได้เลยก็เลยเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจเราก็เลยมาเหมือนจุดตรงนู้นก็จะเป็นจุด กางเต็นท์นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดกางเต็นท์เมื่อกี้เราจอดรถมาแล้วก็กำลังจะสำรวจพื้นที่ ก็จะมีโซนที่กางเต็นท์แล้วก็มีโซนบูธออกร้านนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวในการวิ่งคืนนี้นะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าเราวิ่งกี่กิโลระดับเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดู บรรยากาศของ camp zone นะครับตอนนี้เริ่มมากางกันหลายหลังอยู่ที่ทราบมาก็คือลงทะเบียนมาประมาณสามร้อยกว่าหลังเลยนะถือว่าเยอะนะครับชาวแคมปิ้ง มางาน Cold Night คืนนี้บรรยากาศดีครับอากาศดี ถือว่าจุดที่จอดรถของชาวแคมป์นะครับแล้วก็ camp zone เนี่ยไม่ได้ไกลกันเลย จอดรถตรงนี้นะครับเข้ามา camp zone มีผู้คนเข้ามา กางเต็นท์กันละ เยอะนะครับตอนนี้ก็ หลายหลังอยู่นี่กำลัง กาง tarp เลยนี่มี เซต tarp นะครับส่วนของนั่งเล่นด้วยโอ้โหดูน่าจะคึกคืนนะครับคืนนี้ ชาว camper
ตรงกลางมีกางเตียงนั่งเล่น
อ๋อ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของในงานนะครับก็จะมีบูธอาหารนะครับมีกิจกรรมบนเวทีดนตรีมากมาย เดี๋ยวผมคิดว่าจะต้องไปหา อะไร เติมพลังงานสักหน่อยแต่ไม่มากก็เดี๋ยวจะจุกกันไปเพราะใกล้จะวิ่งแล้วนะครับอีกประมาณไม่เกิน ห้าสิบนาที สองทุ่มจะสตาร์ทนะครับเดี๋ยวก็ลองไปหาอะไรรองท้องก่อนนิดนึงนะ รุ่นสิบกิโลออกตัวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นคิว จุดเจ็ด แบบชิวๆ เดี๋ยวไปวิ่งด้วยกัน
ห้าสี่สามสองหนึ่ง let's go ไปเลยให้มีความสุขกับการวิ่งครับ ขอบคุณมาก แล้วพบกันที่เส้นชัย ที่ส่งท้ายเขาหน่อย วิ่งตามผู้ไปวิ่งตามผู้ไป
ตอนนี้เริ่มออกมาจากจุด ปล่อยตัวนะครับสักแป๊บหนึ่ง อากาศ ค่อนข้างเย็น เย็นสบายเลยล่ะ เห็นพระจันทร์ เห็นพระจันทร์ไกลๆ เป็นการวิ่งในฟาร์มแบบ พื้นถนน เป็นดินแดงอ่ะ ก็จะมีฝุ่นหน่อย แต่เราก็เตรียมผ้าบัฟมานะครับ นี่เป็นฟาร์มของ ฟาร์มโชคชัยฟาร์มสามที่สัตว์อยู่จริงๆอาจจะเจอบ้างหรือเปล่า น้ำจุดแรกนะครับ
น้ำดื่มครับเป็นจมูกครับผม
พักตรงนี้กันก่อน
ติดซ้ายมือของท่านนะครับ
โอเคไปต่อ เมื่อกี้วิ่งมาก็เจอทางที่เล็กลงแล้วก็มืดมาก cold night run จริงๆ เฮ้ยจะเห็นดาวไหมเนาะ เห็นพระจันทร์ แต่ดาวกล้องเราอาจจะจับไม่ได้นะครับ
ครึ่งทางครับครึ่งทาง
ได้ยินไหมอีกครึ่งทาง นึกว่าเคยถึงแล้วเนี่ย อีกครึ่งทาง
ให้ผิงไฟด้วย อันนี้มันนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วจุดสุดท้ายนะครับจุดให้น้ำจุดสุดท้าย
นมอุ่นเกลือแร่เชิญทางนี้เลยค่ะ
ขอนมอุ่นแล้วกัน
นมอุ่นเชิญเลยค่ะ
เมื่อกี้จัดนมอุ่นมาแล้วนะครับ วิ่งฟาร์มโชคชัยต้องได้กินนมวัว นะครับเริ่มได้ยินเสียง จากงานแล้วนะครับแสดงว่า อยู่ไม่ไกลมั้ง มั้ง
จากอสเอ่ออสท
ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นไม่ได้ครับเป็นไม่ได้เพราะดูจากจำนวนเข้ามาเนี่ย เข้ามาเป็นแพ็คเป็นแพ็คนะอาจจะห้าหกคนอย่างนี้ครับ
ถึงแล้ว เย้
ยินดีต้อนรับนักงานทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาสนุกร่วมกัน
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ร่วมสนุกสนานกับเราใช่ครับในกองบรรยากาศกองเข้ามานะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามีกิจกรรมดูดาวกันนะวันนี้
เดี๋ยวไปเจออีกสองคนกัน
ใช้ได้
ไม่รู้ทำอะไรอยู่
ที่เป็นคืน
อ้าว เจอแล้ว
เอาเข้มชนแก้วเร็ว
โอ้โหแก้วสวย โอ้โห
กี่นาทีครับ
นี่นะครับถึง สามทุ่ม
เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย โอ้เหนื่อย
ออกสตาร์ทสองทุ่มสิบห้าเมื่อกี้เข้ามาสามทุ่มห้านาที
โอ้มากลุ่มใหญ่เลย มากลุ่มใหญ่เลยเดี๋ยวเข้าด้วยกันนะเดี๋ยวตัวหัวผ้าหน้า
หาที่นั่งคุยกันไหม
ไป
ครั้งแรกครั้งแรกที่วิ่งเนี้ยปกติก็เคยวิ่งมาราธอนมาบ้างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วิ่งบ่อยนี้หยุดไปนานมาก
บอกเลยว่าเหนื่อยๆพวกผมก็เหนื่อย
สุด เหนื่อยอะไรวะ
<laughs> กินกันเหนื่อย ไก่ทอดไก่ทอดเดี๋ยวต้มซุป ซุปปู น้องเข้มซื้อมาฝาก ซุปปูฮอกไกโด
ถือว่าโอเคเลย ที่วิ่งมาก็คือไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรเลย มีปัญหาเรื่องเดียวคือ
ขาไม่ไป
ร่างกาย ร่างกายกูนี่แหละ
ตกลงวิ่งกี่กิโลนะวันนี้ของพี่
หกจุดเจ็ด
มันไม่ได้ยี่สิบ
ไม่ใช่
แม่เห็นเห็นเมื่อเช้าเดินเข้าซุ้มยี่สิบเลยอะ
ตอนแรกก็สมัครไปสิบพอมาลงทะเบียนก็เลยแบบ ขอเป็น หกจุดเจ็ด ได้ไหม ข้างทางคือมืดหมดเลยแต่ก็คือก็มีไฟอยู่แล้วก็ลองปิดไฟดูโคตรมืดเลย
ใช้เวลาไปกี่นาที เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง
ห้าสิบนาที
โอ้ ประมาณสักสิบหกนาทีได้มีคนวิ่งเข้าเส้นชัย พิธีกรถามว่ากี่กิโลครับเขาบอกยี่สิบกิโล ภายในสิบหกนาที
ว่าสิบหกนาทียี่สิบกิโล
จริง เกินมนุษย์มนาผมก็นั่งคำนวณเฮ้ยยี่สิบกิโลวิ่งสิบหกนาทีกิโลแล้ว
ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ถึงนาที มันคนหรือมันอะไรวะเนี่ยวิ่ง
เสือชีต้า
อืมเขาก็เรียกมาสัมภาษณ์กันเลยโอ้โหเร็วมากเลยครับเปล่าครับ ผมเพิ่งมาถึง ผมมาสาย
ก็เลยบอกสู้ๆนะ เอาใจช่วยเดี๋ยวคงวิ่งทัน
ครับเลยจากจุดที่กินนมอ่ะมีทีมงานยืนอยู่แล้วก็บอกว่าครึ่งทางแล้วครับ แต่ในใจอ่ะคิดว่าจะอีกสักกิโลสองกิโลอะไรอย่างเงี้ย ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางเหรอไอ้แต่เห็นดาวนะเราพยายามแบบส่องข้างๆเผื่อจะเจอวัวอะไรเงี้ยบอกว่าเผื่อจะเห็นไม่ไม่ส่องดีกว่ากลัวจะเห็นอย่างอื่นก็สนุกดี
อืม
แล้วก็มีผ่านคนนึงอ่ะกำลังเดินดูซีรีส์
จริงเหรอ
<laughs> ชิลดี
โอ้โหเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่ได้เลยใช่ไหมโอ้ยหอมจังเลยอ่ะ ซุปปูฮอกไกโดมาให้ดูเผื่อใคร เห็นเปล่ามัน มันก็เป็นอะไรง่ายๆเดี๋ยวปิดฝาไหม
ไม่ต้องหรอกมันเดือดแล้ว อืม
อ่าของน้องเข้ม
ร้อนหรือเปล่า
นิดนึงอ่ะโอเคนะรสชาติ
ซุปที่นู่นเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ใส่ขาปูทาราบะ
น้ำประมาณน้ำขวดเล็กอะถ้าใครอยากเข้มข้นก็ลดลงอีกหน่อยแต่นี้ผมว่าพอดีแล้วผมไม่ชอบเค็มมาก อันนี้กำลังดี อืม
อืม
อืมถ้าได้ขาปูหน่อยนะ
นะ
โอ้ยอร่อยเลยเนี่ย
ก็สำหรับทริปนี้นะครับกิจกรรมวิ่ง
จานสักหน่อย
cold night run ที่ฟาร์มโชคชัยเราก็มาสัมผัสบรรยากาศกับแคมปิ้งเบาๆท่ามกลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่หนาวแบบกำลังดีวิ่งสบายด้วย
อืม
นี่ก็คือเรื่องราวของความสนุกของทริปนี้ถ้าเกิดชอบนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำงานใหม่ๆเพื่อจะมานำเสนอกับทุกคนสำหรับผู้ที่รักการเที่ยวแบบธรรมชาติรักการแคมปิ้งพบกันใหม่ทริปหน้ากับพวกเรา Camper and the Wolf อ้าวว่า
อ่ะ
มาดิ โหไม่รอ
ตาตา